ฝนตกหนักน้ำท่วมขังในหลาย ๆ พื้นที่ก็เริ่มมีปัญหาให้เห็นที่ซ้ำรอยกับเมื่อปีที่แล้วนะคะ อย่างเช่นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ ชาวบ้านรวมตัวกันร้องเรียนนะคะว่าฝนตกหนักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้สัปดาห์นี้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังถึงในพื้นที่ของ 10 ชุมชนค่ะ และรวมตัวกันเรียกร้องนะคะว่ากรุงเทพมหานครควรจะเปิดประตูระบายน้ำที่คลองพระยาสุเรนและคลอง2เพื่อเร่งระบายน้ำโดยเร็วที่สุดภายใน 3 วัน ไม่อย่างนั้นชาวบ้านบอกว่าจะออกมารวมตัวกันเพื่อกดดันผู้ว่ากทมค่ะ ติดตามรายงานจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ
ชาวอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี รวมตัวกันเรียกร้องให้กรุงเทพมหานคร เปิดประตูระบายน้ำพญาสุเรนลำหม้อแตก และคลองสายไหม จากระดับเดิมที่เปิด 30 เซนติเมตร ให้เพิ่มขึ้นเป็น 50 เซนติเมตร ก่อนที่กรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบจากพายุแกมี จะเริ่มส่งผลกระทบกับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 5-8 ตุลาคมนี้
ผมถามนิดนึงเถอะ กรุงเทพเป็นคนลำลูกกาไม่ใช่คนเหรอครับ กรุงเทพบอกเสียหาย ผมถามนิดนึงเวลาเกิดเหตุต่างๆ กรุงเทพประเทศไทยก็เสียหายทั้งหมด งั้นเฉลี่ยความเดือดร้อนกันนะครับ น้ำลำลูกกาท่วมมิดหัวในปีที่แล้ว กรุงเทพไม่ท่วมแม้แต่หยดเดียวเลย
ดังนั้นเขาสร้างคันเขื่อนตรงนี้1.50 เมตรก็ท่วมเรา1.50 เมตรนะครับ ดังนั้นปีนี้ ผม ก็ไม่อยากจะให้กั้น คือให้ลำรางนี่เป็นปกติของเขา ประตูน้ำก็ให้สัมพันธ์กัน เปิดให้สัมพันธ์กัน นะครับ ก็คือไม่อยากให้มี small back big back เนี่ยนะครับ
ตัวแทนชาวอำเภอลำลูกกากว่า 10 ชุมชน ยังกังวลใจกับระดับน้ำในคลอง 2 คลอง 3 และคลอง 4 เพราะถ้าฝนตกหนัก น้ำในคลองที่ต่ำกว่าตลิ่งเพียง 10 เซนติเมตร จะเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนทันที น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ระดับน้ำในคลอง 3 ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่ 25 ตุลาคมค่ะ แต่ปีนี้นะคะ ชาวบ้านที่นี่กลับสังเกตว่าระดับน้ำที่คลอง 3 ได้ปริ่มถนนแล้วในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งก็มาเร็วกว่าปกติค่ะ ดังนั้นชาวบ้านที่นี่นะคะ จึงเรียกร้องให้ทางกรุงเทพมหานคร เปิดประตูระบายน้ำพญาสุเรนลำหม้อแตกและประตูระบายน้ำคลอง 2 ค่ะ เพื่อที่จะลดระดับน้ำในคลอง 3 ให้ลดลงค่ะ ชาวบ้านบอกว่าฝนที่ตกลงมาทำให้ท่อระบายน้ำระบายไม่ทัน แม้จะสูบน้ำออกจากชุมชนลงสู่คลอง แต่น้ำก็ยังย้อนกลับมาท่วมขังเช่นเดิม เพราะน้ำในคลองไม่สามารถระบายต่อไปได้
ก็คืออยากให้ทางกทมวันนี้เนี่ย ช่วยเปิดประตูระบายน้ำจากที่เปิดอยู่ 30-40 เซนที่กล่าวอ้าง ซึ่งจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้อยากให้ขยับขึ้นไปอีก 20-30 เซนเป็น 60-80 เซน นะครับ เพื่อที่จะดึงน้ำจากคลอง3เนี่ยให้มันลดระดับลงไปสัก ฝ่ามือหนึ่งก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะรับน้ำฝนกับพายุต่างๆที่มันจะเข้ามาเร็วๆนี้
ขณะที่รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงว่าได้มีคำสั่งให้เปิดประตูระบายน้ำที่ระดับ 30 เซนติเมตรแล้วถ้าให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มที่ระดับ 50 เซนติเมตรต้องรอให้ระดับน้ำในคลองกรุงเทพมหานครลดลงอีก 10-20 เซนติเมตร
ที่จะเปิดถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะยินดีครับเพียงแต่ว่าต้องดูจังหวะดูเวลาดูปริมาณน้ำนะครับ เราก็ต้องบริหารน้ำร่วมกันนะครับไม่ว่าจะกรุงเทพมหานครและกรมชลถ้ามีฝนตกลงมามากนะฮะเราก็ต้องช่วยเร่งระบายทุกทางนะครับพี่น้องเกษตรกรทางด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครไม่ว่าทางเลยหนองจอกขึ้นไป
ชาวอำเภอลำลูกกาบอกด้วยว่าขณะนี้ยังไม่ได้ขุดลอกคลอง2คลอง3และคลอง4รวมทั้งท่อระบายน้ำในชุมชนจึงต้องการให้กรุงเทพมหานครเปิดประตูระบายน้ำขึ้นภายใน3วันถ้ากรุงเทพมหานครยังไม่ดำเนินการก็จะรวมตัวกันไปพบผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยตัวเอง จิราพร คำพาพันธ์ ThaiPBS รายงาน